จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็น จังหวัดที่มีรายงานข่าวนะครับว่ามี พบผู้ติดเชื้อแล้วก็ เชื่อมโยงไปยังบุคคล กลุ่มต่างๆเป็นคลัสเตอร์เลย
กระจายไปเยอะเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานในทางศูนย์อำนวยการต้านโควิด -19 จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้รายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อล่าสุดของจังหวัดนะครับมีผู้ป่วยรายใหม่ 57 ราย ซึ่งในจำนวนนี้เป็นคลัสเตอร์ที่เชื่อมโยงกับ2สามีภรรยาที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ และตลาดโรงสีเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ 38 ราย รวมถึงคลัสเตอร์งานแสดงดนตรีที่หาดแสงจันทร์อำเภอสหัสขันธ์ นะครับ 12 ราย หลังผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงกับตลาดโรงสีไปร่วมงาน ส่วนที่เหลือพบในพื้นที่อำเภอยางตลาดอำเภอนามนอำเภอท่าคันโทนะครับ ตอนนี้นะทางศูนย์อำนวยการก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์สื่อสารความเสี่ยงเพิ่มเติมจากเดิมเนี่ยขอให้ผู้ที่ไปใช้บริการที่ร้านอาหารสวิกบาร์ร้านอาหารคิกคาปูตลาดโรงสีในวันที่ 12 ธันวาคมสำนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์และสำนักงานบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันที่ 13 ธันวาคม ไปธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีกาฬสินธุ์และสำนักงานบังคับคดีในวันที่ 15 ธันวาคมให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้วนะครับล่าสุดก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่ไปใช้บริการอาหารร้านอาหารพารวยระหว่างวันที่ 12 ถึง 22 ธันวาคมและผู้ที่ไปร่วมงานแสดงดนตรีหาดแสงจันทร์อำเภอสหัสขันธ์ วันที่ 17 ถึง 19 ธันวาคมมารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่รพสต.หรือสถานพยาบาลใกล้บ้านเพื่อประเมินความเสี่ยงและตรวจหาเชื้อด้วยนะครับหลังจาก พบพนักงานของร้านอาหารพารวยไปใช้บริการร้านอาหารในตลาดโรงสีแล้วติดเชื้อโควิดกว่า 10 คนและมีผู้ติดเชื้อโควิดเชื่อมโยงกับร้านอาหารในตลาดโรงสีไปร่วมงานแสดงดนตรีจนมีผู้ติดเชื้อในงานนี้แล้ว 12 รายนะครับ
ค่ะแต่ว่าส่วนผู้ที่ เป็นผู้ที่สัมผัส ผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะผลของการตรวจเนี่ยยังไม่ได้ยืนยัน 100% นะคะว่าเป็นโอมิครอนนะคะคุณหมออภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สสจ.กาฬสินธุ์นะคะบอกว่ากรณีการพบการติดเชื้อของจากสองสามีภรรยาที่กลับมาจากเบลเยียมแล้วก็ไปใช้บริการที่ร้านอาหารกึ่งผับในตลาดโรงสีจนเกิดเป็นคลัสเตอร์นะคะตอนนี้ทางร้านอาหารดังกล่าวทางเจ้าหน้าที่ได้นำคำสั่งไปติดและแจ้งให้กับเจ้าของปิดไปแล้ว 14 วันนะคะและที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขและโรงพยาบาลได้ปฏิบัติมาตรการเชิงรุกตามที่ได้วางเอาไว้มีการระดมทีมเร่งสอบสวนโรคแล้วก็นำผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกคนไปตรวจส่งตรวจนะคะว่าตกลงแล้วเป็นเชื้อโอมิครอนหรือเปล่าสำหรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด 66 รายในช่วงที่ผ่านมา ทางรวมถึงกลุ่มที่เชื่อมโยงกับร้านอาหารในตลาดโรงสี 64 รายนั้นผลการตรวจเบื้องต้นของศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดขอนแก่นพบว่าส่วนใหญ่เป็นเชื้อที่เข้ากับสายพันธุ์โอมิครอนนะคะและน่าสงสัยว่าเป็นโอมิครอนแต่ยังไม่ได้แบบ 100% จึงต้องส่งทั้งหมดตรวจยืนยันสายพันธุ์แบบ 100% ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกครั้งหนึ่งเป็นการรีเช็คนะคะว่ามันเป็นโอมิครอนหรือเปล่าแล้วก็อยู่ระหว่างการยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้เองในทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้ออกคำสั่งนะครับเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยตามคณะมติคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนะครับก็มีมาตรการหลายมาตรการอย่างเช่นสถานศึกษาทุกแห่งในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ให้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 2 งดกิจกรรมที่มีคนรวมตัวกันเกิน100คน 3 เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อค้นหาเชิงรุก 1,000 รายต่อวัน 4 ปิดร้านคิกคาปูบาร์และร้านครัวพารวยถึงวันที่ 6 มกราคม 5 งดดื่มสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือประชาชนงดจัดงานเทศกาลปีใหม่ 7 หน่วยงานภาครัฐงดจัดงานเทศกาลปีใหม่